นี่คือกล้อง GoPro Hero เก้า Black นะครับ ตัวใหม่ล่าสุดเลยนะครับ ซึ่งผมก็ได้กล้อง GoPro Hero เก้า ตัวนี้เนี่ยมาสัก สามสี่ วันแล้วนะครับ แต่ว่าก็ยังไม่ได้ใช้งานแบบจริงๆจังๆนะครับ นอกจากถ่ายรีวิวกันไป ทีนี้ด้วยความที่ผมเองเนี่ยจะเป็นคนที่ไลฟ์อยู่เป็นประจำนะครับ เวลาที่จะไลฟ์เนี่ยก็คือจะต้องเอาสาย ยู เอส บี Type C เนี่ยนะครับต่อเข้ากับตัวกล้อง แต่ว่าคุณผู้ชมดูนะฮะ ตอนนี้นี่คือมันไม่มีรูให้ต่อนะครับ หรือแม้กระทั่งตอนชาร์จแบตเนี่ยก็คือจะต้องเอาไอ้สาย ยู เอส บี-C อันนี้เนี่ยต่อเข้าไป แต่ว่าคือคุณผู้ชมดูนะฮะ มันไม่สามารถที่จะต่อได้ เราต้องเปิดฝามันออกก่อน นี่นะฮะ เปิดฝามันออก แล้วเราถึงจะสามารถที่จะต่อสายเพื่อจะชาร์จแบตก็ดี หรือว่าจะใช้กล้อง GoPro อันนี้เนี่ยในการไลฟ์ก็ดี ซึ่งมันก็ไม่สะดวกนะครับ คุณผู้ชมเห็นไหมฮะว่าสายมันก็จะค้างแล้วก็ฝามันก็จะอ้าๆอยู่แบบนี้นะ มันไม่ดีแน่ๆเลย เพราะฉะนั้นวันนี้ผมก็เลยสั่งอุปกรณ์ตัวหนึ่งมานะครับ ซึ่งอุปกรณ์ตัวนี้มันจะช่วยในเรื่องของการที่เราสามารถที่จะปิดฝา หรือว่าในขณะที่เรามีแบตอยู่นะครับ ถ้าเราเปิดฝาเอาไว้เนี่ยไม่แน่ว่าแบตมันอาจจะไหลออกมาก็ได้ เพราะฉะนั้นอุปกรณ์ตัวนี้มันช่วยได้มากเลย อุปกรณ์ตัวนี้คืออะไร เดี๋ยวสักครู่หนึ่งเรามาดูพร้อมๆกันนะครับ สวัสดีครับ ขอต้อนรับคุณผู้ชมเข้าสู่ช่องของอาจารย์เกษมกันอีกครั้งหนึ่งแล้วนะครับ อย่างที่ได้เกริ่นไปเมื่อสักครู่ว่าวันนี้เรามี พัสดุส่งมานะครับ แล้วก็เป็นพัสดุที่เราจะเอามาใช้กับกล้อง GoPro Hero เก้า Black ตัวใหม่ล่าสุดที่เราได้มาแล้วเราก็ยังไม่ค่อยจะได้ใช้งานของมันอย่างเต็มเม็ดเต็มหน่วยนะครับ อย่างหนึ่งคือผมจะชอบไลฟ์อยู่เป็นประจำ แต่ทีนี้ ก็อย่างที่บอกว่าฝาเนี่ยมันไม่มีรูให้เสียบ เราจะต้องเปิดฝาค้างไว้ตลอด หรือว่าจะต้องเอาแบตออก ขี้ฝุ่นอะไรต่างๆเนี่ยมันก็จะเข้าไปได้ แล้วก็ถ้าเกิดว่าแม้กระทั่งตอนชาร์จแบตธรรมดาเนี่ย ถ้าเกิดว่าเปิดฝาค้างไว้ก็ไม่แน่ บางที อาจจะไม่สะดวกหรือว่าอาจบางทีเนี่ยอ่ะเราก็ไม่รู้เหมือนกันนะครับว่าแบตเตอรี่บางทีอาจจะหลุดออกมาตอนไหนก็ได้ใช่ไหมแต่ถ้าวางอยู่เฉยๆมันก็ไม่ค่อยมีปัญหาอะไรหรอกนะฮะแต่ว่าทีนี้เนี่ยวันนี้เนี่ยผมก็เลยสั่งไอ้เจ้าอุปกรณ์ตัวหนึ่งมานะครับ อุปกรณ์ตัวนี้เนี่ยมันเป็นของ ulanzi นะครับ ผมเองจริงๆ เมื่อตอนที่ใช้ GoPro Hero แปด เนี่ยผมก็เคยรีวิวไปทีหนึ่งแล้ว แต่ว่าอันนั้นเป็นอุปกรณ์ของ GoPro Hero แปด ซึ่งมันไม่สามารถที่จะเอามาใช้กับ GoPro Hero เก้า ได้นะครับ ผมก็เลยสั่งอันใหม่มานะครับ ซึ่งเป็นเหมือนกันนะ แต่ว่าจะเอามาใช้กับ GoPro Hero เก้า เท่านั้นนะครับ อุปกรณ์ตัวนี้เนี่ยชื่อว่า จี เก้า สอง นะครับ จี เก้า สอง ของ ulanzi นะครับ ซึ่งถ้าเป็น GoPro แปด เนี่ยรู้สึกว่าจะเป็น จี แปด ขีด ขีดอะไรสักอย่างหนึ่งผมไม่แน่ใจผมจำไม่ได้แล้วนะครับ แต่ว่าอันนี้เนี่ยสำหรับ GoPro เก้า ก็คือ จี เก้า สอง เขาก็จะบอกว่าเป็น Action Camera GoPro เก้า Battery Cover นะครับ อันนี้เขาบอกว่าเป็น Battery Cover เลยนะ แต่ว่าในอันที่เป็น GoPro แปด เนี่ยเขาจะบอกว่าเป็น rechargeable lid นะฮะอ่ะเพราะฉะนั้นเราก็แกะกล่องออกมาดู ตัวอุปกรณ์มันก็จะเป็นอุปกรณ์เล็กๆแบบนี้นะฮะ อ่ะ เหมือนกับ GoPro Hero แปด เลยนะฮะอ่ะแต่ว่าอันนี้เป็น GoPro Hero เก้า นะครับ เห็นไหมครับ จี เก้า สอง ตัวนี้เนี่ยใช้แทนฝาแบตเตอรี่ของ GoPro เก้า ได้เลย แต่ว่าต้องเตือนไว้นะฮะว่าทันทีที่คุณผู้ชมถอดฝาของ GoPro ซึ่งฝาตัวนี้เนี่ย ถ้าดูดีๆเนี่ยเราจะเห็นว่าเขามียางซีลอย่างดีเลย แล้วก็เวลาที่จะปิดลงไปเนี่ยใน GoPro Hero เก้า Black ตัวใหม่เนี่ย คือคุณต้องดันเนี่ยครับ จะต้องดันจนมันสุดอย่างเงี้ยครับ คือมันจะกันน้ำได้ร้อยเปอร์เซ็นต์ต้องดันจนสุดแบบนี้นะฮะ แล้วก็ถึงจะดันบล็อกลงไป เดี๋ยวนะ เนี่ยครับต้องดันจนสุด แล้วก็ถึงจะกดลงไป คืออันนี้ยังดันไม่สุดนะอ่ะเดี๋ยวปรากฏว่า <coughs> ขออภัยนะมือไปโดน ต้องดันจนสุดแล้วก็อ่ะดัน มันไม่เข้าอยู่ดี คือต้องใช้ใช้แรงอยู่เยอะพอสมควรเลยนะ เดี๋ยวผมปิดกล้องก่อนแล้วกัน เดี๋ยวนะ อ๋อ มันถ่ายอยู่ โอ้ย มันมั่วไปหมดเลย อ่ะ อ่ะ โอเค ไม่เป็นไร เราแกะไอตัวของเดิมออกเลยดีกว่านะ เพราะว่าอันนี้เนี่ยเดี๋ยวเราจะใช้ไอตัวเอ่อถ้าเป็นของเดิมเนี่ยเราจะเรียกว่า rechargeable lid แต่ว่าถ้าเป็นของใหม่อ่ะตัวนี้เนี่ยแกะออก ตัวนี้อย่างที่บอกอ่ะ ถ้าเราดูดีๆเนี่ยเขาจะซีลมาอย่างดีเลยนะครับ เขาจะซีลมาอย่างดี แล้วก็ตัวนี้เนี่ยกันน้ำได้แน่นอน แต่ว่าพอเป็นตัว ที่เป็นของ ulanzi G เก้า สอง ตัวนี้เนี่ยนะครับ คุณผู้ชมดูดีๆนะครับ ตัวนี้เนี่ยเขาจะไม่ได้ไม่ได้ซีลเลย ต้องเตือนไว้ก่อนเลยนะฮะว่าถ้าทันทีที่คุณผู้ชมเปลี่ยนเป็น ulanzi G เก้า สอง ตัวนี้ลงไปปุ๊บ อุปกรณ์ GoPro ของคุณผู้ชมเนี่ยก็จะไม่กันน้ำทันทีเลยนะฮะ เพราะฉะนั้นมันก็จะสูญเสียในเรื่องความสามารถของการกันน้ำไป แต่ว่าสิ่งที่เราจะได้ประโยชน์เพิ่มเติมขึ้นมาก็คือ เราจะมีไอ้รูตรงนี้ครับ มันจะเป็นรูสำหรับเสียบสายได้อะเพราะฉะนั้นผมประกอบเข้าไปเลยก็แล้วกันนะครับ ใน GoPro Hero เก้า เนี่ย ตัวฝาเขาค่อนข้างที่จะ ตัวนี้เนี่ยเขาจะออกแบบมาให้มันประกอบเหมือนจะจะง่ายขึ้นนะ แล้วก็ตัว ulanzi G เก้า สอง ตัวนี้เนี่ยก็เหมือนกับว่าจะรู้ว่าเนี่ยครับข้อข้อข้อเสียเปรียบเมื่อตอนที่เป็น GoPro Hero แปด เนี่ยก็คือมันจะประกอบยากนิดนึง แต่ตอนพอเป็น GoPro Hero เก้า แบบนี้เนี่ยมันจะประกอบง่ายขึ้นนิดนึงนิดนึง คือง่ายขึ้นกว่าแต่เดิมอ่ะ แล้วก็วิธีการก็อ่ะพอแทนฝาเดิมลงไปเสร็จเรียบร้อยแล้วก็ปิดฝานะครับ ปิดแล้วก็ดันก็เข้าไปอ่าโอเค ดันง่ายเลย จะเห็นว่ามันจะมีสีฟ้าๆของไอตัวแบตเตอรี่โผล่มาหน่อยๆ แล้วก็อย่างที่บอกอะว่าตอนนี้เนี่ยกล้อง GoPro ของเราก็จะไม่กันน้ำแล้วนะฮะ ก็สูญเสียในเรื่องของคุณสมบัติของการกันน้ำไป แต่จะได้ประโยชน์ก็คือมันก็จะมีรูตรงนี้นะครับ ให้เราเสียบสายอะไรต่างๆ ได้สะดวกมากขึ้นเนี่ยนะครับคุณผู้ชมดูนะฮะ พอเสียบเข้าไปปุ๊บ ถ้าเกิดว่าแบตเตอรี่หมดเนี่ยมันก็จะทำการชาร์จแบต แต่ดูเหมือนว่าอันนี้เนี่ยแบตมันจะเต็มอยู่อ่ะโอเคโอเคเนี่ยครับชาร์จแล้วนะฮะ ถ้าแบตเตอรี่หมดเนี่ยมันจะทำการชาร์จ แต่ว่าอันนี้เนี่ยผมเพิ่งชาร์จให้มันเต็มเต็มแต่ว่าคุณสมบัติพิเศษที่เราจะได้ขึ้นมาก็คือ เราก็สามารถที่จะเรียกว่าปิดฝาสนิทอยู่ตลอดเวลา โดยที่มีรูสำหรับในเรื่องของการเสียบสาย ยู เอส บี Type C ขึ้นมา ก็จะใช้ประโยชน์ในเรื่องของการที่จะต่อสายเพื่อเอากล้องตัว GoPro ของเราเนี่ยเอามาใช้เป็นอุปกรณ์ในการไลฟ์ก็ดี หรือว่าถ้าเกิดว่าบางท่านเนี่ยสมมติว่ามีแบตอยู่แค่เพียงก้อนเดียว เวลาที่จะต้องชาร์จไปด้วย แล้วก็ถ่ายไปด้วยก็สามารถที่จะเสียบแบบนี้นะครับ แล้วก็อีกด้านหนึ่งต่อเข้ากับ power bank แต่พอดีว่าของผมนี่เป็น bundle ที่มาพร้อมกับแบตที่เป็น สอง ก้อน ก้อนที่อยู่ในกล้องเนี่ยก็จะเป็นเบอร์ สอง ส่วนอันนี้ก็จะเป็นเบอร์ หนึ่ง ก็สลับไปสลับมา แล้วก็เวลาที่เสียบชาร์จอะไรต่างๆเนี่ยมันก็ดูเรียบร้อยแทนที่จะต้องเปิดฝาค้างไว้ก็ไม่ต้องเปิดฝาค้างไว้แล้วนะฮะ อันนี้ก็จะเป็นอุปกรณ์เสริมเพิ่มเติมที่ไม่ใช่ของไม่ใช่ของ GoPro เองนะ แต่ว่าเป็นของ ulanzi G เก้า สอง ก็คือตัวนี้นะครับ ถ้าเกิดว่าคุณผู้ชมท่านใดสนใจหรือว่าเออลองไปหาดูนะครับ จากในอินเทอร์เน็ตมันก็ไม่แพง ราคาผมว่าน่าจะอยู่แถวๆประมาณ สองร้อย กว่าบาท บวกค่าส่งอีกก็ไม่เกิน สามร้อย สามร้อย นิดๆอ่ะสามร้อยสิบ บาท อะไรแถวๆนี้ สามร้อยสิบ บาท สามร้อยยี่สิบ บาท อะไรแถวๆนี้ไม่เกินนี้นะฮะ เรียกว่า ulanzi G เก้า สอง ตัวนี้ก็ work ดีนะครับ เวลาที่เราใช้งาน หรือแม้กระทั่งเวลาที่เราต้องการจะ คือมันเก็บงานได้เรียบร้อยอ่ะเก็บงานได้เรียบร้อยมากขึ้นอ่ะนะฮะราคาก็ไม่แพงด้วยนะครับอ่ะก็ถือว่าเป็นอุปกรณ์เสริมสำหรับ GoPro Hero เก้า Black ตัวใหม่ล่าสุดเลยนะครับ ก็เรียกว่าเป็นทางเลือกก็แล้วกันนะฮะในคลิปนี้เราก็รีวิวกันสั้นๆนะครับ แค่นี้ก่อนก็แล้วกัน ขอบคุณเลยสำหรับการติดตามรับชมก็มาถึงช่วงท้าย อย่าลืมกดไลค์นะครับ แล้วก็อย่าลืมกด subscribe แล้วก็อย่าลืมกดกระดิ่งด้วยนะครับ เวลาที่มีคลิปใหม่ๆ คุณผู้ชมก็จะได้ไม่พลาดข้อมูลสำคัญจากช่องของอาจารย์เกษมนะครับ โอเค ในคลิปนี้เราแค่นี้ก่อนก็แล้วกัน จนกว่าจะได้พบกันใหม่ในครั้งต่อไป วันนี้ขอบคุณแล้วก็สวัสดีครับผม